ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง สองพฤษภาคม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เราไปชมกันเลย ใบนี้ครับ อไก่เกี้ยวเบ่งปันแนวทางคู่สองตัว คู่สองตัว อดีตก็สรุปแล้วผ่านนะอดีตก็สรุปแล้วผ่านคู่สองตัวบนล่าง อดีตที่แล้วเจ็ดสองสองเจ็ดท่านผู้ชม ผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับหกเจ็ดหกแปดหกเก้า เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้านะ แบ่งปันเก้าชุดแบ่งปันเก้าชุด ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม อ.พงค์ แบ่งปันทันเด่นบน สองห้าหก จับคู่กับหนึ่งสามสี่เจ็ดแปดเก้าศูนย์ ก็จับคู่เอาเองนะเด่นบน ก็ขอบคุณมากครับข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม ใบนี้ครับก็เป็นแนวทางครบวินบน แปดสองห้าหกเจ็ด แปดสองห้าหกเจ็ดนะท่านผู้ชมนะ ก็ แบ่งปันคู่ล่างเจ็ดห้าห้าเจ็ด แปดห้าห้าแปดกลับตัวด้วย เจ็ดสองห้า เจ็ดสองหกเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์หกแปดสองห้าแปดสองหก แปดศูนย์ห้าแปดศูนย์หกนะคู่บน ห้าสองแปดสองห้าสอง ห้าสองแปดสองห้าแปด ก็ ขอบคุณมากครับผม ต่อไปครับใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม Charti เด่นสองตัวล่างไปกลับ Charti เด่นสองตัวล่างไปกลับนะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามเจ็ด สามแปด สามเก้า รองศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดเก้านะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับผม ต่อไปครับใบนี้ท่านผู้ชม เมื่อนี้ก็แนวทาง เด่นเหลือดับ จับคู่จับคู่เด่น แนวทางดับสิบล่างหนึ่งสองหกศูนย์สี่ เก้าสาม และก็ดับหน่วยล่างสองสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งหกห้าแปดเก้า ก็แบ่งปัน แนวทางสิบล่างหกแปดสี่หกแปดสี่ ก็แบ่งปันนะท่านก็แบ่งปันหลายคู่นะ คัดแล้วคัดแล้วเหลือคู่เดียวแปดสามนะแปดสาม ก็ดับไปแล้วเจ็ดตัวก็เหลือแปด แปดห้า แปดห้าเจ็ด หลักหน่วยเหลือสาม ก็คัดแล้วนะคัดแล้วก็เหลือคู่เดียวแปดสาม แปดสาม ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม เด่นล่าง แบบสามตัวท่านผู้ชม เด่นล่างแบบสามตัว ก็ แบ่งปันเจ็ด แปดเก้าเจ็ดแปดเก้านะ แบ่งปันสามตัวให้พิจารณาเจ็ดแปดเก้า ท่านผู้ชม ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน เจ็ดแปดเก้า ต่อไปครับผมใบนี้ เแสงเดือน แนวทางดับล่างแนวทางดับคู่ล่าง กระเบงปันดับ เก้าหนึ่ง สามศูนย์ ศูนย์เจ็ด แปดเจ็ด เก้าหก ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์ หกหนึ่ง สองแปด สองหนึ่ง เก้าแปดสามหนึ่ง สองสามหกสี่เก้าสี่ เจ็ดสามห้าสอง แปดหกสี่หนึ่ง แปดห้า สี่สามห้าศูนย์ หกเจ็ดสองสอง ศูนย์ศูนย์ ห้าห้าเจ็ดเจ็ดนะท่านผู้ชม ก็ ขอบคุณแนวทางที่ แบ่งปัน ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับผม สองตัวบน อ.พง เบ่งปันห้าเบ่งปันห้า จับคู่ห้าศูนย์ห้าเก้าห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ห้าเก้าห้าหนึ่ง ก็แบ่งปันสามคู่นะ แบ่งปันสามคู่ให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม Sky คู่สองตัวล่าง Sky คู่สองตัวล่าง สามหนึ่งหกหนึ่ง สามเก้าหกเก้า สามหนึ่งหกหนึ่ง สามเก้าหกเก้า ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับเรนโบว์ เบ่งปันฐานเด่น หนึ่งกับห้า เด่นเจ็ดแปดเก้าจับคู่เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสอง ท่านผู้ชม เด่นเจ็ดแปดเก้ากับศูนย์หนึ่งสองนะ หนึ่งห้านี่คือ หนึ่งห้านะท่านผู้ชมนะ เด่นเจ็ดแปดเก้ากับศูนย์หนึ่งสองจับคู่เก้าคู่ให้พิจารณาอดีตก็ผ่าน แต่ก็มีหลุดบ้างนะท่านผู้ชมมีหลุดบ้าง ต่อไปครับผมใบนี้สามตัวบนนะ อ.พงค์ เบ่งปันเป็กหนึ่งห้าเป็กห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ห้าหนึ่ง สี่หนึ่งห้าสี่ห้าหนึ่งห้าหนึ่งห้าห้าห้าหนึ่ง หกหนึ่งห้าหกห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดห้าหนึ่ง ต่อไปครับผมใบนี้ครับท่านผู้ชม ใบนี้ก็เป็นแนวทาง จับคู่สองตัวล่างจับคู่สองตัวล่าง แบ่งปันสองสูตรนะสองสูตร สูตรที่หนึ่งและก็สูตรที่สอง สูตรที่หนึ่งผ่านสูตรที่สอง สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองอดีตผ่านนะในทันใหม่นี้ห้าสาม ห้าสาม คู่เดียวนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ไผ่เม็งราย เบ่งปันทานชุดสามตัว หกหนึ่งสามหกหนึ่งเก้า หกแปดเก้าสองแปดสาม สองแปดเก้า และก็ตัดบนหนึ่งสามหนึ่งเก้าแปดสามแปดเก้าล่างตรอง ศูนย์หกศูนย์เก้าสามเก้าเก้าศูนย์เก้าหกเก้าเก้านะ ไผ่เม็งรายเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม สามตัวตรองนะ Mitnoy สลิกา ศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ห้าหนึ่งสองหนึ่งห้านะ ก็ไล่ไป หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งห้าห้าหนึ่งหกหกหนึ่ง ต่อไปครับผมใบนี้สองตัวบน สิบหน่วยนะสิบหน่วย จับคู่ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดศูนย์เก้าสองเจ็ดสองแปดสองเก้าเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้า ต่อไปครับผมใบนี้ จับคู่ เส้นมี สิบหน่วยล่าง หนึ่งศูนย์หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสามศูนย์สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า สี่ศูนย์สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้านะ ก็เน้นสี่เหลี่ยมสีแดง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน ในทันใหม่นี้ครับเด่นสามตัวเดียวจับคู่สองสามสองหกสามสองสามสาม สามหกสามเก้าสี่สามสี่หกห้าสามห้าหกศูนย์สามศูนย์หก ต่อไปครับผมใบนี้ สายใต้แบ่งปันสองสูตรนะท่านผู้ชมนะ สิบหน่วย สามสี่และก็หลักหน่วยหกเก้า เด่นหกเด่นสามหกนะท่านผู้ชม จับคู่เอาเอง ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม